ของพี่น้อง นะแต่ก่อนที่ถามพี่น้องถามเสียบอกเสียก่อนว่าสงสัยมานานแล้วนะต้องนานแล้วพี่น้องนานนานนานละเอียด คำถามคนโบราณนะนี่ไม่ใช่โบราณนะพี่น้องโบราณเนาะฮะมันตรงกับอืม โบราณอะไรเนาะ ถามว่าหนึ่งการละหมาดในวันศุกร์ ของผู้หญิงที่ละหมาดที่บ้าน พออาซานเสร็จละหมาดเลยได้ไหม หรือต้องรอให้ผู้ชายออกจากมัสยิดก่อนถึงจะละหมาดได้ อ่าอัลฮัมดุลิลละห์คำถามสวยมากพอพี่น้องหญิงหลายคนแล้ว นะพอข่าวว่าโตโซที่มายังโดมที่ไปนัดลาพี่น้องโดมไปธุระลาวโดมมันขันกับผู้ชายไม่ลบเตียวันศุกร์ที่วะอืม พี่น้องครับในคำถามที่หนึ่งนี่นี้ สำหรับผู้หญิงเลวนั้นพี่น้องครับนะพอข่าววักตูละหมาดโซโฮดของวันศุกร์นั้นเนาะละหมาดได้เลย นะทำไมพี่น้องเพราะผู้หญิงนี่ไม่ได้เป็นอะห์ลียุมอัน ชาเราะไม่ได้วาญิบบนผู้หญิงจะต้องไปทำละหมาดยุมอัน แต่ถ้าผู้หญิงไปพลอยกระทำนั้นก็ได้ก็ซอไม่ต้องมายังโซฮดเลยมายังยุมอัน เนาะแต่ผู้หญิงไม่ไปนี่ละหมาดโซฮดที่บ้านนี้พี่น้องเมื่อข่าววักตูละหมาดโซฮดกะ ละหมาดได้เลยไม่ต้องรอ เนาะ ผิดกันเลยกับคนที่วาญิบต้องละหมาดยุมอัน แต่มีอูโซยมีความจำเป็น นะเช่นที่ไปละหมาดวันศุกร์พี่น้องเด้นี่จารากับมายัดนี่ที่เพิ่งตายนี่เนี่ย ถ้าเราไปแต่เดียวไม่มีใครจารานี่พี่น้องเนี่ย อ่าไอ้นี่เขาเรียกว่าวันศุกร์ยังวาญิบนั่นแหละแต่ชาโรอนุโลมให้เพราะมีความอูโซยมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นคนนี้ ต้องให้เพื่อนขอเสร็จละหมาดยุมอัตในหมู่บ้านก่อน ผู้ชายนั้นเนาะผู้ชายนั้นเลขาเขาคอยอ่ามายังโซโฮดภายหลังนะส่วนผู้หญิงเราก็คือทำได้เลยไม่ต้องรอเนาะไม่ต้องรอให้ผู้ผู้ชาย กลับจากมัสยิดเนาะวัลลอฮุอาลัม และค่ะคำถามที่สองพี่น้องถามว่าละหมาดซุบฮีลืมอ่านกูนูตเสียละหมาดไม้ทองละหมาดไม่ไม้ นะนี่นะฮัมดุลิลละห์พี่น้องอืม คำถามนี้มันก็มีผลประโยชน์พี่น้องอ่าบางคนว่าอีไม่ปักถามบ่ก็ได้จานตอบเองนะผมก็ตอบเป็นพี่น้อง ถามและดีแล้วพี่น้องนะเพราะมีหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ เนาะ พี่น้องถามว่าละหมาดซุบฮีนี้ลืมอ่านกูนูต เสียละหมาดไม้ทองละหมาดไม่ไม้นี้ไอ้นี่ไม่เสียละหมาดแต่อย่างใดพี่น้อง เพราะละหมาดกูนูตนี้เฮ้ยเพราะว่าดุอากูนูตนี่พี่น้อง เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งจากสุนันอับบะอานนะถ้าว่าไม่อ่านดุอากูนูตจะเจตนาทิ้ง หรือลืมก็ตามแต่เนาะนึกขึ้นได้ก่อนให้สลามนี้กะสุนัตให้เราทำการสุญูดซะฮวี สุนัตตรงนั้น ให้เราสุญูดซะฮวีพี่น้อง กี่ครั้งล่ะสองครั้งนะซุบฮานะมัลลายานามุวะลายัสฮูนะมหาบริสุทธิ์หญิง ผู้ที่ อ่ามัลลายานามูผู้ที่ไม่มีการหลับการนอนและไม่มีการเพ้อเรอและละเลยหลงลืมก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนาะ เพราะฉะนั้นสุนัตให้เราซูยุดซะฮวี นะ แต่ถ้าไม่ซูยุดซะฮวีล่ะพี่น้อง ก็ได้ละหมาดซอแต่ละหมาดของเรามันก็เวงนะมันก็เวงมันก็วงไปฮิตหนึ่งลาวเพราะฉะนั้นสุนัตให้ยาบาชดเชยโดยการ ซูยุดซะฮวี เนาะ อ่านั่นคือข้อที่สองเนาะสั้นๆวัลลอฮุอาลัม สามพี่น้องลูกที่ออกจากอิสลามเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่น พ่อแม่จะถูกลงโทษในกูโบหรือไม่ อืมอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นมาพี่น้องเนาะเราก็ต้องยอมรับ แต่ว่าพี่น้องถามว่าพ่อแม่ในฐานะเราพ่อแม่นี่เราถูกอาซับในกูโบหรือไม่ในการกระทำของลูกนี้ เดิมที่พี่น้องนะกอลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลาตะซิรุวาซิเราะตุวิซรออุครออัลลอฮ์บอกว่าบาปใครบาปมันไม่เกี่ยวกัน บาปผัวกับบาปผัวต่างหากบาปเมียกับบาปเมียต่างหาก อ่าบาปโลกกับบาปโลกต่างหาก นะบาปพ่อแม่กับบาปพ่อแม่ต่างหากบาปใครบาปมัน ไม่ล่วงล้ำไปหากัน ยกเว้นถ้าหากว่าเราเป็นสาเหตุ อ่าเนี่ยคนเป็นสาเหตุเป็นซาบับนั่นพี่น้อง ถามว่าลูกของเราที่ออกจากศาสนาอิสลามไปนับถือศาสนาอื่นนั้น สาเหตุมาจากเราไหมนี่ถ้าเป็นซาบับสาเหตุมาจากเราแน่นอนพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วในหลุมฝังศพในกูโบถูกอาซับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน เช่น เราฝึกลูกหลานของเรา ให้เป็นโจรสมมติพี่น้อง อ่าเนี่ย วิธีหลักวิธีขโมยลูกเออทำปันเดนะเราฝึกให้เรียบร้อยสมมติ หลังจากเราเสียชีวิตไปแล้วอยู่ในหลุมกูโบหลุมฝังศพพี่น้องครับ ทุกอาซับไหมทุกอาซับ ทำไมพี่น้องเพราะเราเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกของเราเป็นโจร อ่าเนี่ยแต่ทำไมเราก็ห้ามแล้วพ่อแม่เขาบอกแล้วลูกมันไปทำเอาเองเนาะเพราะฉะนั้นบาปใครบาปมันไอ้นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อแม่เนาะวัลลอฮุอาลัม และหน้าข้อที่สี่พี่น้อง ผู้หญิงละหมาดนิ้วเท้าโผล่ออกมาจากผ้าถุงตะละกงทำให้เสียละหมาดหรือไม่ อ่านี่นะว่าพาละกงมันสั้นว่าเผลอไปนะพอสู้หยุดอัลลอฮ์บัดแล้วแล้วนิ้วโลมาอืม เพราะฉะนั้นเอารัดพี่น้องเนาะเอารัดของผู้หญิงเวลาละหมาดนี้จะต้องปกปิดทั่วหมดทางร่างกาย ยกเว้นใบหน้าและสองฝ่ามือ อ่ายกเว้นใบหน้าและก็สองฝ่ามืออันนี้เปิดได้ พี่น้องบางส่วนไปเห็นผู้หญิงเขาละหมาดเปิดใบหน้าไอ้นี่โอเคปกติพอเห็นเปิดสองมือปะนี่อัลลอฮฺวักบัดผู้หญิงกินมายังตกใจอีมายังซ่อไม้เลยโนไอ้ของบ้านเราใส่ในละกงละพี่น้องนะคลุมกันเลยก็สองมืออยู่ในผ้าละกง แต่เข้ามาผู้หญิงรุ่นไหมก็แปกแขนเสื้อเรียบร้อยพี่น้องนะมือก็ก็เปิดเนี่ย อันนี้ก็ซอการละหมาดเพราะอนุญาตให้เปิดได้ ใบหน้าเลยค่ะสองฝ่ามือทางหลังมือทางหน้ามือ แต่ตีนละพี่น้องเท้าละไอ้นี่เปิดไม่ได้ต้องปิด บังเอิญว่าพอสู้หยุดปั๊บพี่น้องนะ ที่หัวลงไปอัลลอฮฺอักบัรปะนี่นะตีนข้างหลังปักกุพลาดจังว่าปืนลุดผ่อนพาละกงมา อ่าเนี่ยเขาเรียกออรัดเปิด พอออรัดเปิดปั๊บนี่ไม่ฟาร์มว่าพอตีนลุดออกไปปั๊บผู้หญิงคนนี้ก็ลุบลบพังพลไปน้องดึงลบทันที ไอ้นี่ถือว่าละหมาดไม่เสีย นะแต่ถ้าหากว่าตีนลุดไปข้างนอกผ้าละกงเรียบร้อยเชตังไว้ปะนั้นเลยไม่ดึงลบมา ไอ้นี่ถือว่าละหมาดเสียละหมาดบาตาน เนาะ เช็คเช่นเดียวกันพี่น้องพอลงรองโกอ่านี่พวกคุณชายเรา ผ้าถุงจาดพื้นนี้คองจังเหลวชายมานานมันกะเฮียนพี่น้องลงไอเตอร์โย อัลลอฮฺอักบัรไม่ฟันลงรองโกบรางเดียวไม่ว่ามาผ้าถุงเฮก พอเฮกพับขานี้ได้พี่น้องมือเราปิดทันทีปุ๊บอ่าปิดทันที ไม่เสียละหมาด ก็แสดงว่ายินมายังเมื่อนึงก็กำถ่ายไปพลางเลยพี่น้องนะ <laughs> ถ้ามันลำบากจานว่างใจสลามอืม ไม่บาตายพี่น้องแต่ถ้าว่าพอปะทุงแหกปั๊บเอารัดเราเปิดโหลพอเปิดโหลเราไม่ปิดทันที่ไอ้นี่และบาตายสมัยยัง อ๋อเช็คเช่นเดียวกันครับ นะผู้หญิงเถ พี่น้องถามว่าตีนโผล่โลออกมาจากปาตะละกงบาตายหรือไม่นะอยู่ที่เร็วหรือช้าแต่ดึงลบปิดเร็วถือว่าไม่บาตายแต่ถ้าช้าปล่อยเอาไว้อันนี้ถือว่าบาตายละหมาดเนาะวัลลอฮุอาลัม ข้อที่ห้าพี่น้องถามว่าสุนัตก่อนละหมาดอัสรีมีไหมไอ้นี่สุนัต เนาะพี่น้องก่อนละหมาดอัสรีนี้ก็มีละหมาดสุนัตกอบบาลียะเหมือนกัน เนาะ นะเอาสักสองรอกะอัตก็ได้หรือพี่น้องว่าฉันเอาไว้ครบและนะ สี่รอกะอัตก็ได้นะเป็นสุนัตกอบลียะก่อนละหมาดฟัรดูอาซาน เนาะอันหนึ่ง หลังจากละหมาดอาซาดแล้วละหมาดอาซอดแล้วนี้พี่น้องไม่มีแล้วนะสุนัตหลังจากละหมาดฟัรดูอัสรีเนาะแต่มีก่อนเนาะสี่รอกะอัตก็ได้ให้พี่น้องทำเนาะวัลลอฮุอาลัม แล้วก็คำถามที่ถัดมาพี่น้องนะยังสิบนาทีเลยอ่าเดี๋ยวท่านโฆษกบอกเลยว่ายี่สิบสามนาฬิกาเนาะอืม <coughs> พี่น้องถามว่าไม่ได้ยินเสียงอาซานนี้วาญิบต้องไปละหมาดจุมอัตไหม เอ๊ะไม่ได้ยินนี่นี่ไม่รู้ว่ารับอยู่มานี่พี่น้องนะอืม หรือว่าลำโพงมันคาดว่าเปลือนี่พี่น้อง ไม่ได้ยินเสียงอาซานนี้วาญิบต้องไปละหมาดละหมาดจุมอัตไหม นี่ผมสันนิษฐานปนีพี่น้องนะจากคำถามนี่ เพราะว่าคำว่าไม่ได้ยินเสียงบังนี่มันมีหลายกรณี ก็คือยกตัวอย่างว่า คนในพื้นที่มูกิม กับคน มุสเตาตินอ่าเนี่ย เนี่ยพี่น้องชาวบ้านบางดุกนี่มุสเตาตินเป็นคนประจำถิ่นบ้านอยู่นี่ครอบครัวอยู่นี่สังกัดมัสยิดนี้ขึ้นกับละหมาด <coughs> จุมอัตมัสยิดนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้นการได้ยินเสียงบังวันศุกร์พี่น้องได้ยินไม่ได้ยินข่าววาญิบต้องไปทำละหมาดจุมอัตเลย เพราะอะไรเพราะท่านเป็นคนมุสเตาตินอยู่ที่นี่ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนมูกีมพี่น้องโดมชาวสงขลาชาวสตูลต่างจังหวัดมาทำงานทำการอยู่ที่บางดุกที่มัสยิดบางดุกที่นี้ แต่ที่ที่เขาพักนี้พี่น้องจากมัสยิดกับที่ที่เขาพักนี่ห่างกันไกลเลย ประเมินเล่เล่ว่าเสียงการอาซานนั้น ไม่ได้ยิน นี่แรงว่าอาซานปากเปล่านั่นพี่น้องขึ้นไปสู่โต๊ะขึ้นไปโหบังดาดฟ้าดู แล้วลมจะต้องเงียบเสียงสิบล้อรบกวนเขาไม่มี ประมาณเล่ว่าขึ้นไปบังบนโหบังข้างบนอาซานข้างบนนู่นพี่น้องอยู่ห่างกันสักห้าโลได้กับมัสยิดนี้ ไม่ได้ยินเสียงบังแน่นอน เพราะฉะนั้นคนคนนั้นไม่ว่าหยิบจะต้องมาทำละหมาดยุมัด นะทำไมพี่น้องเพราะเขาเป็นคนมุกีมเขามาพักอยู่ดอก นะสักวันก็รับบ้านเกิดเมืองโนนลาว เนาะไอเราล่ะพี่น้องมุสตอตินโลกที่ประจำถิ่นนี้ได้ยินไม่ได้ยินเสียงบังไม่เกี่ยวเนาะเพราะละหมาดยุมอัตวาญิบบนพวกเราอยู่แล้ว นะเพราะอย่างนี้ผมสันนิษฐานจากคำถามว่าคงจะเป็นคนต่างถิ่นที่มาพักอยู่นะยุมอัตนี้จะวาญิบบนเขาหรือไม่ก็คือประเมินจากการได้ยินเสียงบังหรือไม่ อ่าไม่คิดเครื่องขยายเสียงนั่นพี่น้องเสียฮาโลก็ได้ยินชัดอันนี้มันเปล่าเลยนะคิดปากเปล่านี่แล้วต้องไปที่สูงขึ้นไปข้างบนแล้วโบบังกันมันจะก็มัดนั่นบังเอ็นขึ้นโคแล้วต้องเต็มเทไม่ความว่าลมรบกวนไม่มีเสียงสิบล้อที่ดังรบกวนเสียงรถเสียงเรือไม่มี อ่าลมต้องปกติไม่ใช่ว่าลมที่พัดที่ผ้า พระเมื่อเล่ได้ยินหรือไม่ได้ยินถ้าไม่ได้ยินไม่วาญิบจะต้องทำจุมอัตถ้าได้ยินวาญิบจะต้องมาทำละหมาดจุมอัตเนาะวัลลอฮุอาลัม ดอนแล้วกาอีคำถามถัดมาพี่น้องครับอืม <coughs> เมื่อสามีเสียชีวิต ภรรยาจะฮุบมรดกทั้งหมดไว้เอาคนเดียวได้หรือไม่นะเอ๊ะแต่จริงผมปักตอบกระดาษให้พี่น้องนะพี่น้องตอบถูกอยู่นี่ พอสามีสามีพี่น้องนะสามีนะ ครับพอดึกๆก็ถึงคำกันปลาไก่ผสมมัวอะไรกันแล้วพี่น้อง อาเมื่อสามีเสียชีวิตนี่ฝ่ายภรรยาฮุบสมบัติไว้หมด ฉันจัดการเองนะเอาเสียคนเดียวได้หรือไม่พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนาะปัญหานี้ผมเชื่อเนี่ยและพี่น้องก็ตอบได้ พอสามีเสียชีวิตปั๊บพี่น้องภรรยานี้จะฮุบมรดกทรัพย์สินสมบัติไว้เพียงคนเดียวเอาคนเดียวไอ้นี้ไม่ได้ ทำไมพี่น้องครับเพราะเมื่อสามีเสียชีวิตนี้ เขาเรียกว่าวาริสผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกคือใคร ป้าของสามียังเลยไหมหมาของสามียังเลยไหมลูกของสามียังไหม นะไอเราภรรยาและแต่ว่าลูกของสามีบางที่ก็เป็นลูกของเรากันบางที่ก็สามีเราพอไม้ลูกติดนะได้ปะเนี่ย เพราะฉะนั้นภรรยาที่ฮุบเอาไว้คนเดียวไม่ได้ นะ และภรรยามีสิทธิ์กินมรดกไหมพี่น้องมีสิทธิ์กินมรดกด้วยเพราะฉะนั้นบุคคลที่ไม่ถูกขว้างเลย มีหกคนด้วยกันพี่น้องเนาะถ้าว่าเสียชีวิตปั๊บพี่น้องคู่ไว้เลยหกคนนี้ได้กินทุกกรณีไม่ถูกขว้าง ป้ามาลูกชายลูกหญิงและกับผัวเมีย หกคนนี่ตามใจและใครเสียชีวิตมีป้าไม้ป้าได้กินมีหมาไม้หมาได้กินมีลูกชายไม้ลูกชายได้กินมีลูกหญิงไม้ลูกหญิงได้กิน มีสามีไม้อ่ะสามีได้กิน อ่าแต่สามีตามีภรรยาไม้มีภรรยาได้กิน อ่าเพราะฉะนั้น ก็สรุปว่าไม่ได้แล้วพี่น้องนะนะภรรยาก็กินในส่วนของภรรยาอีกทีหนึ่งแล้วบนต้นทางมรดกแต่ถ้าเอาไว้หมดทีเดียวไอ้นี่ไม่ได้ เนาะวัลลอฮุอาลัม และก็ <coughs> พี่น้องถามว่าถัดมาเนาะจุดยืนผู้ปกครองกับงานวันเด็ก อ่า ผู้ปกครองผู้ปกครองมีจุดยืนอย่างไร ต่อใดพี่น้องงานวันเด็กล่ะต่อเช้านี่แหละเนาะอ่าต่อเช้าเลย หรือว่างานวันผู้ใหญ่มังมึงน่าเห็นหมามันนอนไม่รับเลยคืนนี้นี่ <laughs> นะไม่รู้ว่าวันเด็กว่าวันพ่อแม่เด็กนี่พี่น้องถ้ารู้สึกว่าพ่อแม่เด็กอีนุกว่าเด็กเสียแล้วนี่อืม ในจะต้องเช่าชุดนะในจะต้องห้าช่างแต่งหน้าแต่เดี๋ยวรุงไม่รุงดีไม่ฟังว่าพี่น้องอะหน้าช่างแต่งหน้าจะต้องเต็ม พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ การจัด งานรื่นเริงให้เด็กสนุกสนานเนี่ย พี่น้องลองไปเช็คเลเถิดว่าในงานมีสิ่งที่ขัดต่อหลักการศาสนาหรือไม่ หนึ่งพี่น้องครับก็คือลูกหลานของเราเอาไปปัดหน้าทาแก้มทาลูดทาแป้งหนุ่งสั้น อืมตรงนี้พี่น้องครับถูกต้องไหมตามหลักการศาสนา ไม่ถูกต้องแล้ว สองผ้าไปแล้วพี่น้องนะโรงรำทำเพลงนะ เต้นไม่ความว่าเออนะพี่น้องอย่าเล่บนเวทีเล่ข้างล่างเล่มามันกันไม่เต้นเต้นโลกเลยพี่น้องนะเพราะว่ามันนุกเรื่องว่าโลกหลานนะเราชอบมากกว่าเราอืม สรุปว่าในการจัดกิจกรรมนั้นทั้งมีเสียงดนตรีโรงรำทำเพลงสนุกสนานล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ไม่สอดคล้องต่อหลักการศาสนา แต่ไอ้เพื่อนของเราญาติของเราพี่น้องปักพวกเพื่อนฝูงที่เขาไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนั้นพี่น้อง อันนั้นไม่ไรเลยของเขาเนาะละกุมดีนุกุมบาลียดินเขาก็จัดไป แต่ว่าเราในฐานะผู้ปกครองพี่น้องครับ ลูกของเราไม่บาป เด็กไม่บรรลุนิติภาวะนี่มาลากัดไม่จดนั่นพี่น้อง เทจดเคยล่ะพี่น้องจดเรานี่เลยนะ เคยละเราล่ะปะมันมังอามามันมังอ่ามาเกมันมังอ่าเอ๊ะจังเอากี่บาทละลูกสาวนะปัดนาอื้อสามร้อยมาเกจากเบียร์ให้หาโปรยส่วนหนึ่งอ่าป้าเกว่าเคยไปส่งละถ้าไม่ที่หาไปรถป้าเกพาไปส่งตกลงป้ามังมามังป้าเกมาเกพี่น้องรวมโต้ยกันอ่ามลากัดก็บันทึกแล้วอืม เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องครับถามว่าจุดยืนผู้ปกครองนี้ อีที่บอกพรือดีพี่น้อง ทุกคนก็มีลูกเนาะทุกคนก็มีหลานนะ เราก็หาวิธีและพี่น้องเราพาลูกหลานเราไปตรงไหนไหนเสียก็ได้นะที่มันไม่เป็นที่ที่มั่วสิยัดนั้น นะเบอร์วันเสาร์วันอาทิตย์ว่างพี่น้องนะก็เราพาไปแล้วภาษาเด็กนะหรือเราพาไปทำกิจกรรมใดก็ตามแต่พี่น้องแต่ย่ารวมในกิจกรรมที่ ผิดต่อหลักการศาสนา นะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคือมักจะมี เครื่องดนตรีร้องรำทำเพลงเละไม่เยอะนะนะมันแต่ถ้าว่าเป็นกิจกรรมงานวันเด็กที่สอดคล้องต่อหลักการศาสนาและพี่น้องไม่มีสิ่งมึนเมาไม่ได้ยัดเยียดเบียดเสียดชายหญิง ไม่มีเครื่องดนตรีต่างๆเพียงโชว์ความสามารถของเด็กนี้ยังพอมีช่องทางที่อาลุมอาล่วยให้จัดขึ้นมาได้ตามส่วนหนึ่งของอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์ แต่ถ้าอุลามะที่เขาเคร่งครัดนั้นนะเขาก็วาโรอยู่แล้วนะปิดอยู่ทุกมุมปิดอยู่เสียทุกด้านแต่นี่คือช่องทางที่พ่อที่จะทำได้มั้งก็คือในบริบทโครงสร้างของงานต้องไม่มีสิ่งที่ขัดต่อหลักการศาสนาเนาะวัลลอฮุอาลัม สุดท้ายพี่น้องนะนะเวลามันได้เลยพี่น้องก็เอานอนเลยนะ ข้อสุดท้ายเนาะสักข้อหนึ่งเลยพี่น้องป้ายร้านอาหารที่เขียนว่าอิสลามทานได้นะอิสลามเราจะทานได้มาให้พี่น้องเห็นป้ายเขียนอยู่ อ่า อีถ้าว่าเอาที่ป้ายเป็นเกณฑ์พี่น้องนะ อ่าปัดเป็ดหมูสักถาหนึ่งเขียนป้ายว่าอิสลามทานได้พี่น้องเราก็บั่มเขานะปัดเป็ดกลัวกลิงหมูสักที่ เพราะฉะนั้นไอ้ป้ายที่บอกว่าอิสลามทานได้นี่เนาะก็เขียนแล้วว่าอิสลามทานได้ แต่เราจะทานได้ไม่ได้นี่พี่น้อง <coughs> ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละ กูลูนะอัลลอฮ์สั่งกูลูมินัตตัยยิบาตจงกินสิ่งที่ดีสิ่งที่ฮาลาลวะมาลูซอลิฮาและทำอามานที่โซเลห์เนี่ย เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ฮาลาลถูกต้องตามหลักการศาสนานี้พี่น้องครับ ไม่ใช่เราเล่ที่ป้ายอย่างเดียวนะนะเราต้องเล่ไปถึงกระบวนการด้วย ที่จะกินได้ไม่ได้พี่น้องนะว่าอาหารชิ้นนั้นฮาลาลหรือไม่นี่ถ้าเป็นเรื่องการล้างนี่เนาะต้องล้างให้สะอาดถูกต้องตามหลักการศาสนา นะถ้าเป็นสัตว์ที่เชือดก็ต้องเชือดถูกต้องตามหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นเพียงลำพังว่าป้ายติดอยู่ว่าอิสลามทานได้เลยเราทานเลยนี่ไอ้นี่ก็ถือว่าความบกพร่องนี้มาจากตัวเรา นะไอ้เจ้าร้านเขาหวังดีซากว่าบ่เราไม่ที่กินเนยนะเขียนไว้ด้วยว่าอิสลามทานได้นั่นเขาหวังดีบ่เราพี่น้องซากลัวห้าที่กินข้าวไม่พบเนาะแต่ว่าไอ้ตัวเรานี่แหละต้องเช็คให้ดีพี่น้องเพราะทำไมอาหารที่ฮารัมเมื่อตกลงไปในท้องของเราเพียงหนึ่งคำนี้ เนาะจะอยู่ในร่างกายของมนุษย์เราฮูกามะว่าถึงสี่สิบวันกว่าที่จะละลายไปกับเหงื่อกับ อ่าส่วนเกินของร่างกายเพราะฉะนั้นในระยะสี่สิบวันเมื่อมีสิ่งฮารัมตกลงไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับอิบาดัตของเรา